ก็ เมื่อวานที่สนามบินเนี่ยผมได้ไปรับคุณยุด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่าในขณะที่ผมยังไปไม่ถึงเนี่ย ทนายทองใหม่เนี่ย ก็ไปแล้วก็ไปเจอกับ สาวกของพระดังเมืองปทุมอยู่3คน รออยู่ที่ประตู4เราก็เลยไม่อยากที่จะ ให้มีการปะทะเกิดขึ้น มีชายฉกรรจ์4คนนะฮะ ไปลักษณะข่มขู่นะฮะไป2ครั้งแล้วครับนี่เป็นครั้งที่2แล้วเห็นเมื่อคืนเนี่ยดูข่าวของ Phutta Talk เนี่ยนะฮะบอกว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นตำรวจท่องเที่ยว ผมเลยอยากจะถามตำรวจท่องเที่ยวผู้บัญชาการนะครับตำรวจท่องเที่ยวนะ ช่วยตรวจสอบให้หน่อย ว่าตำรวจท่องเที่ยวคนดังกล่าวเนี่ย คุณมีหน้าที่ หรือเหตุผลใด ที่ไปในที่ของคุณยุ ไปเพื่อวัตถุประสงค์ใด4คน
โอ้โหแต่งตัวเลยกัน
ของเมื่อวาน
ยุก่อนนี่เลย
ของเมื่อวานก่อน
เรื่องเงินกฐินหรือ เงินต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย ยืนยันว่าทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย จะทำเรื่องนี้แบบตรงไปตรงมา แต่ต้องขอเวลาเพราะว่าหลักฐานที่ให้มาเนี่ย มันเป็นแค่แนวทางในการสืบสวนสอบสวน แต่เวลาตอนนี้ผู้บัญชาการเนี่ยให้ส่ง เรื่องตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับ มาที่กอง2บกปปและเพื่อให้กอง2ปปปปปปเนี่ยทำหน่วยเดียวเลย นะครับเพราะฉะนั้น
เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันทีนะครับเมื่อวานนี้ใครที่ตามไทยนิวแล้วก็ผมเนี่ยผมได้ไปทำข่าวเรื่องของสีกายุที่ออกมาเปิดหน้าชนแล้วก็แฉตัวของพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติภาโรเจ้าวาดวัดนาป่าพงในเรื่องของการยักยอกเงินวัดและก็ฟอกเงินที่ประเทศเยอรมนีที่กำลังเป็นประเด็นที่พระคึกฤทธิ์เนี่ยถูกกล่าวหาแล้วก็มีการนำหลักฐานไปส่งมอบให้กับบิ๊กเต่าเมื่อวานนี้รวมไปถึงทีมงานของทนายอนันต์ชัยและดร.ณัฐเนี่ยก็เปิดหลักฐานว่ามันมีการนำเงินในบัญชีจากมูลนิธิพุทธวจนะในเยอรมนี นำไปลงทุนในหุ้น กับธนาคารโดยมีการซื้อพอร์ตจำนวน4พอร์ตด้วยกัน นะเป็นเงิน จากมูลนิธิแล้วก็มีการเปิดหลักฐานแถลงข่าวยาวเหยียดมากนะครับก็มีการเปิดหลักฐานนั่นแหละ ปรากฏว่ามันเป็นเรื่องขึ้นมาครับวันนี้คือเมื่อเช้าที่ผ่านมา สีกายุและทนายอนันต์ชัยเนี่ยต้องรีบเข้าไปพบบิ๊กเต่าในทันที เนื่องจากมันมีกลุ่มบุคคลบางกลุ่ม พยายามใช้อำนาจมืดและอิทธิพลในการข่มขู่คุกคาม สีกายุ ต้องบอกคุณผู้ชมนี้ก่อนว่าผมได้คุยกับ พี่ยุหรือสีกายุเมื่อวานนี้ที่กองปราบ แล้วก็ทนายอนันต์ชัย ช่วงที่สีกายุเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย มีลูกศิษย์ นะของพระ บางกลุ่มเป็นผู้หญิงจำนวน3คนมีการไปดักรอเจอสีกายุที่หน้าประตูทางออกที่สุวรรณภูมิ ไม่ทราบถึงเจตนาเหมือนกันว่าไปดักรอทำไม และหลังจากนั้น ก็เกิดเรื่องขึ้นจริงๆในช่วงเย็น ในขณะที่คุณยุเนี่ยมาพบบิ๊กเต่าที่กองปราบ บ้านของคุณยุที่ต่างจังหวัดในโซนภาคอีสาน จู่ๆมีชายฉกรรจ์จำนวนประมาณ4คนครับ ไปที่บ้านของสีกายุ มีการไปถ่ายรูปบ้านและไปเดินด้อมๆมองๆโดยมีภาพวงจรปิดเนี่ยปรากฏออกมา ทำให้เมื่อเช้าทนายอนันต์ชัยต้องรีบพาสีกายุเข้าพบบิ๊กเต่า เพื่อจะขอความคุ้มครองอย่างเข้มงวดที่สุดรวมไปถึงต้องรีบให้สีกายุให้ข้อมูลกับบิ๊กเต่าให้มากที่สุดก่อนจะเดินทางกลับเยอรมันเพื่อความปลอดภัย ลองไปไล่เรียงดูเนื้อหานิดหนึ่งตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วเรื่องนี้ใครอยู่เบื้องหลัง รายงานข่าวทราบว่า มีตำรวจท่องเที่ยวเป็น1ใน4ชายฉกรรจ์ที่ไปที่บ้านของ สีกายุด้วย เนี่ยครับเมื่อเช้าที่ผ่านมานะที่บก.ปปป.เนี่ยนะครับทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม แล้วก็ตัวของคุณกัญญาภัคชไนเดอร์หรือคุณสีกายุเนี่ยก็เดินทางเข้าไปพบพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นะในฐานะที่กำกับดูแลบก.ปปป.เนี่ยนะครับเพื่อเข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมในการตรวจสอบพฤติกรรมของพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลเจ้าอาวาสวัดนาป่าพงว่ามีการทุจริตยักยอกเงินของวัด ไปโดยมิชอบหรือไม่ ทนายอนันต์ชัยให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าเหตุที่ต้องพาสีกายุพยานคนสำคัญมาให้ปากคำกับตำรวจบก.ปปป.อีกครั้งในวันนี้เนี่ยก็เพื่อต้องการนะครับให้กระบวนการซักถามพยานในส่วนของสีกายุเนี่ยเสร็จสิ้น เพื่อที่จะได้ให้เจ้าตัวเนี่ยเดินทางกลับประเทศเยอรมนี เร็วที่สุดเพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยเนื่องจากทราบว่าหลังเจ้าตัวเดินทางกลับมาถึงไทยเนี่ยมีสาวกของพระวัดดังที่ปทุมธานีประมาณ 2-3 คนมาดักรออยู่ที่ประตู 4 ของสนามบิน ตนเองจึงประสานตำรวจสอบสวนกลางให้พาออกประตู 7 เลี่ยงการเผชิญหน้า ก่อนจะพาขึ้นรถเข้าให้ปากคำกับตำรวจปปป.นะ นอกจากนั้นนะครับทนายอนันต์ชัยยังให้ข้อมูลอีกว่า ก่อนหน้านี้มีกลุ่มชายฉกรรจ์จำนวน 4-5 คนครับไปถ่ายรูปบริเวณหน้าบ้านพักของสีกายุ ตนเองทราบข้อมูลจากสื่อว่ากลุ่มคนดังกล่าวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวจึงอยากฝากถึงผู้บังคับบัญชาว่ากลุ่มคนดังกล่าวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดจริงหรือไม่ และมาด้วยวัตถุประสงค์อะไร นอกจากนั้นเอง เรื่องของสีกายุ ก็ให้ตำรวจทำไป ทนายอนันต์ชัยเตรียมเปิด อีกหนึ่งข้อมูลและเตรียมดำเนินการในอีก2เรื่องหลักๆ2ประเด็นหลักๆประเด็นแรกคือการนำเงินบุญกฐินของวัดไปแจกจ่ายโบนัสให้กับคนใกล้ชิดจำนวน4คนและอีกประเด็นคือมีการนำเงินของวัดไปซื้อรถหรูให้กับคนใกล้ชิด ซึ่งมีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย2เรื่องนี้ ตอนนี้ทนายอนันต์ชัยบอกมีพยานหลักฐานอยู่ในมือแล้วประมาณ 80% เร็วๆนี้มูลนิธิทนายกองทัพธรรมจะนำหลักฐานทั้งหมดเข้าแจ้งความดำเนินคดีอย่างเป็นทางการเพราะจากพฤติกรรมและหลักฐานที่มีอยู่ค่อนข้างชัดเจนว่านำเงินวัด ไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ เช่นเดียวกันครับ สีกายุเองก็ได้มีการให้สัมภาษณ์เปิดใจว่าค่อนข้างจะเป็นกังวล ในเรื่องความปลอดภัยเหมือนตนเองกำลังจะถูกคุกคามส่วนที่ต้องเดินทางกลับมาให้ข้อมูลกับบิ๊กเต่าเนี่ยก็เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและนำหลักฐานต่างๆเนี่ยมาให้เพิ่มเติม ดูภาพวงจรปิดเลยครับภาพวงจรปิดนี่คือที่บ้านพักของสีกายุ ที่จังหวัดแห่งหนึ่งภาคอีสาน เห็นไหมครับ ในรูปเนี่ยจะมีผู้ชายประมาณ4คนด้วยกัน4คนนี้คือเสื้อขาวเสื้อส้มเสื้อแดงเสื้อดำเนี่ย นะเป็นชายฉกรรจ์ที่เข้าไปที่บ้านพักของสีกายุ โดยมีการขับ รถกระบะเข้ามานะเข้ามาแล้วก็มาถ่ายรูปมาด้อมๆมองๆอยู่ที่บ้านโดยมีตามวงจรปิดเนี่ยนี่คือทำให้มันน่ากังวลและตำรวจเองก็ต้องรีบคุ้มครองพยานในทันทีนะครับ ลองฟังครับทนายอนันต์ชัยกับคุณยุครับ
มี คนข่มขู่คุกคามก็ เมื่อวานที่สนามบินเนี่ยผมได้ไปรับคุณยุด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่าในขณะที่ผมยังไปไม่ถึงเนี่ย ทนายทองใหม่เนี่ย ก็ไปแล้วก็ไปเจอกับ สาวกของพระดังเมืองปทุมอยู่3คน รออยู่ที่ประตู4นะฮะ เราก็เลยไม่อยากที่จะ ให้มีการปะทะเกิดขึ้น ก็เลยบอกกับทนายอุ้มหรือทนายทองใหม่ว่าให้ไปประตู7นะซึ่งวันนั้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเราก็มีตำรวจอยู่2นายนะครับซึ่ง ทางตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย เราขอความคุ้มครองนะฮะ ให้ช่วยไปคุ้มครองพยานให้เราหน่อยเขาก็ไปให้นะครับก็เลยออกประตู7แล้วก็ ออกมาปลอดภัยนะฮะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยในวันนั้นเนี่ย ที่บ้านคุณยุนี่นะฮะเดี๋ยวขอปกปิดจังหวัดนะในประเทศไทยนี่แหละ มีชายฉกรรจ์4คนนะฮะ ไปในลักษณะข่มขู่นะฮะไป2ครั้งเลยครับนี่เป็นครั้งที่2แล้วเห็นเมื่อคืนเนี่ยดูข่าวของ Phutta Talk เนี่ยนะฮะบอกว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นตำรวจท่องเที่ยว ผมเลยอยากจะถามตำรวจท่องเที่ยวผู้บัญชาการนะครับตำรวจท่องเที่ยวนะ ช่วยตรวจสอบให้หน่อย ว่าตำรวจท่องเที่ยวคนดังกล่าวเนี่ย คุณมีหน้าที่ หรือเหตุผลใด ที่ไปในที่ของคุณยุ ไปเพื่อวัตถุประสงค์ใด4คน คุณได้รับมอบหมายหรือไม่ นะแล้วใครเป็นคนมอบให้คุณ นะไอ้นี่คือ ดูจากรายการ Phutta Talk นะก็สืบมาแล้วว่าเป็นตำรวจท่องเที่ยวเพราะนั้นเนี่ยจริงไม่จริงอย่างไรเนี่ยก็อยากให้ตำรวจท่องเที่ยวตรวจสอบไม่นั้นเสียหายนะครับ ตำรวจท่องเที่ยวจะเสียหายมากเพราะว่า คนที่บังคับบัญชาของท่านเนี่ย ไปในลักษณะที่ไม่ได้เชื้อเชิญและมีภาพถ่าย4ภาพเดี๋ยวส่งให้นักข่าวนะ มีวิดีโอมีอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวส่งให้นะครับ ซึ่งผมถือเนี่ย ถ้าผมรวบรวมเสร็จเนี่ยผมก็จะมาร้องกองปราบ ให้ตรวจสอบ ใน2ประเด็นก่อน ประเด็นแรกก็คือเรื่องของ การแจกเงินเดือนเงินโบนัส ซึ่งตอนนี้เรามีพยานหลักฐานประมาณ 80%
นี้เขาบอกว่าเส้นทาง
แล้วก็เดี๋ยวแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการซื้อรถยนต์เอาเงินวัดมาซื้อรถยนต์เราก็มีหลักฐานประมาณ 80% นะฮะที่เราจะดำเนินการในนามมูลที่ทนายกองทัพธรรมครับ
ที่โอนเข้าไปให้กับเป็นโบนัสเนี่ยประมาณกี่คนที่รับเงินตัวนี้เป็นเจ้าหน้าที่ในวัดหรือว่าไงครับ
เท่าที่โอ้ถ้าเป็นเงินโบนัสเนี่ยมีอยู่4คนประมาณ4คน แต่ว่าถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยรู้สึกว่า หลายคนนะ หลายคนนะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับหลายคนครับหลายคน
สีสันมากเลย
ไหนแล้วพี่ไม่เห็น หรือไม่ถึงยังไม่เดินมา
เดี๋ยวมันมี
แคปได้เลยนะพี่พอเป็นคลิปแล้วก็พี่แคปให้เห็นตัว เอาที่แคปไว้มีไหมพี่วิดีโอด้วย
วิดีโอของรอบแรก
รอบแรกเลย
เปิดไม่ได้ เน็ตหมด
เดี๋
มาสี่คนกับห้าคนไปที่บ้านใส่ไปหวานสองรอบ ส่วนที่สนามบินเจอกับพวกสาวกถูกไหมพี่สาวกอีกคนสี่เหมือนกัน
ใช่ เมื่อวานเห็นนี่ค่ะนี่ค่ะ
ที่บ้านสองรอบ พี่หันตรงๆเลยนะครับ
อ่านตรงๆเลย
โอ้โหแต่งตัวยังไง
หัวเท่า40แล้วก็กระป๋องเบียร์ถือไป
บอยบอยไอ้ของไม่บอยได้ ไอ้ของเมื่อวานของวันไหน
พี่ยุกับทางนี้เลยอ่ะหันหน้านิดนึง
ของเมื่อวันก่อน
นี่ครับ และเพื่อความเป็นธรรมนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวสุดท้ายผมจะอ่านแถลงการของวัดนาป่าพงให้ฟัง โดยเฉพาะเรื่องจริงหรือไม่พระคึกฤทธิ์นำเงินจากมูลนิธิไปลงทุนในพอร์ตหุ้นกับธนาคารที่เยอรมนี เพราะข้อมูลที่ทนายอนันต์ชัยแถลงเมื่อวานกับดร.ณัฐเนี่ย พยายามจะบอกว่า คนที่ดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิพุทธวจนะ แต่เพียงผู้เดียวและมีอำนาจในการสั่งเบิกจ่ายถอนเงินเนี่ยก็คือพระคึกฤทธิ์ วันนี้วัดเขาออกแถลงการมา แต่ไปฟังบิ๊กเต่ากันก่อน เกิดอะไรขึ้นครับพยานคนสำคัญถูกข่มขู่คุกคามหลังจากเดินทางมาถึงประเทศไทยได้เพียงแค่วันเดียว แสดงว่าเรื่องนี้มันมีกลิ่นอะไรแปลกๆหรือไม่ บิ๊กเต่าเนี่ยนะครับบอกกับนักข่าวให้สัมภาษณ์หลังจากที่คุยกับสีกายุประมาณ1ชั่วโมง บิ๊กเต่าบอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ยผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางคือบิ๊กก้องเนี่ยนะครับได้มีคำสั่งให้รวมเรื่องวัดนาป่าพงเนี่ยเป็นคดีเดียวกันให้บก.ปป.รับผิดชอบดูแลเลย บิ๊กเต่าบอกว่าคือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ต้นทางของเงินที่ออกมาจากวัดเนี่ยผ่านบัญชีบุคคลผ่านสู่สีกายุแล้วปลายทางไปสู่กองทุน คือรู้ว่าตั้งแต่ต้นเนี่ย รู้ว่าตั้งแต่ต้นทางเนี่ยเป็นความผิดหรือไม่ แล้วพอไปสู่ทางเป็นคดีเกี่ยวกับนอกราชอาณาจักรด้วย ก่อนที่เงินจะลงไปในกองทุนต้องดูว่ามันผิดวัตถุประสงค์ไหม ตำรวจจะต้องไปดูตรงจุดนี้ต้องหาข้อมูลบางส่วนเพิ่มเติมนะคืออย่างนี้ครับ ตำรวจเขาจะไม่ได้เอาแค่หลักฐานที่คุณยุเอามาให้หรอกเขาจะต้องไปขอข้อมูลจากหน่วยราชการอื่นจากธนาคาร statement ซึ่งเห็นว่าวันจันทร์วันอังคารเนี่ยก็น่าจะได้มานะอาจจะไม่ครบแต่ก็ได้มา รวมไปถึง ต้องดูเป็นเคสไป statement อะไรต่างๆก็กำลังจะมาอยู่ในมือของตำรวจ การใช้เงินเนี่ยผิดวัตถุประสงค์ไหมไม่ตรงวัตถุประสงค์ไหมอันนี้คือสิ่งที่ตำรวจเนี่ยมีการตั้งเป้าส่วนเรื่องรถเรื่องเงินกฐินนะครับทางตำรวจบอกบิ๊กเต่าบอกว่าเรื่องนี้จะทำอย่างตรงไปตรงมาแต่ต้องขอเวลาครับเนื่องจากว่าหลักฐานที่ให้มาเป็นแค่เพียงแนวทางในการสืบสวน อย่างที่ผมบอกเขาต้องไปขอจากหน่วยงานอื่นๆอีกและขณะนี้ยังไม่ได้มีการเชิญพระคึกฤทธิ์มาให้ปากคำ ขอเวลาตรวจดูพยานหลักฐานให้ชัดเจนว่าจะดำเนินการอะไรยังไงบ้าง ส่วนเรื่องที่สีกายุพยานคนสำคัญเนี่ย มีบุคคลเนี่ยติดตามไปที่บ้านพักบิ๊กต่อบอกได้มีการขอข้อมูลและรายละเอียดจากเจ้าตัวมาแล้วคลิปภาพวิดีโอที่บันทึกได้รวมทั้งทะเบียนรถกำลังให้ตรวจสอบอยู่ว่าเกี่ยวข้องยังไง ทราบว่าทางเจ้าตัวเนี่ยได้ร้องให้กรมคุ้มครองคดีมาช่วยดูแลส่วนหนึ่งแต่ทางบชก.คือสอบสวนกลางก็จะช่วยดูแลอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็เป็นการคุ้มครองพยานลองฟังบิ๊กเต่าครับ
เราก็มาพิจารณาเป็นเรื่องๆนะครับเพราะว่า เท่าที่คุยเนี่ย เราดูตั้งแต่ต้นทางเลยตั้งแต่เงินที่มันออกมาจากวัด นะผ่านบัญชีบุคคลผ่านไปสู่ยุอะไรพวกนี้ แล้วปลายทางเนี่ยมันไปสู่กองทุนเนี่ย นะครับว่าตั้งแต่ต้นทางเนี่ยมัน เป็นความผิดไหม นะแล้วพอไปปลายทางเนี่ย มันไปเกี่ยวข้องกับคดีนอกราชด้วยอย่างเงี้ย แล้วเอาไปลงไปกองทุนเนี่ย นะครับ มันผิดไหมผิดวัตถุประสงค์ไหม ตรงเนี้ยตำรวจก็ต้องไปดูนะครับก็เดี๋ยวต้องสอบข้อมูลแล้วก็หาพยานหลักฐานบางส่วนที่มาดูตรงนี้นะครับ
ส่วนทางวัดที่
ได้ขอรายละเอียดจากเขาและเรื่องทะเบียนรถเรื่องรูปถ่ายรูปเถยอะไรเดี๋ยวให้ตำรวจตรวจสอบดูว่า มาเกี่ยวข้องอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็พยายามที่จะ เขา ร้องมาให้ทาง กรมคุ้มครองคดีหรืออะไรเนี่ยนะครับมาช่วยทางเราก็ช่วยดูนะครับเรา ก็ต้องการที่จะสอบปากคำหลายเรื่องต้องการพูดคุยด้วยนะครับเราต้องการข้อเท็จจริงในคดีจริงๆนะครับก็ คุณยุก็ยินดีที่จะมาให้ข้อมูลนะครับ เราก็ส่งเจ้าหน้าที่ของเราด้วยไปคอยช่วยดูแลอยู่
สุดท้ายครับอันนี้ไม่เล่าไม่ได้นะครับเพื่อความเป็นธรรมเพราะเดี๋ยวลูกศิษย์พระอาจารย์คึกฤทธิ์จะมาด่าผมมาโจมตีผมว่าเข้าข้างนะนำเสนอนิดนึงเรื่องพระนะก็พระอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่เปิดโอกาสให้สื่อสัมภาษณ์เลยครับให้ทนายนั่งแถลงนะแล้วก็คลิปก็ห้ามเอามาใช้โอ้โหมันไม่รู้จะทำยังไงนะ พระอาจารย์คึกฤทธิ์ถ้าอยากให้สื่อสัมภาษณ์ไม่ว่าจะช่องไหนนะครับแจ้งได้เลยทุกสื่อเขายินดีจะให้ความเป็นธรรมกับวัดนาป่าพงและตัวของพระอาจารย์คึกฤทธิ์เองในทุกๆประเด็น ไปดูแถลงการของวัดนาป่าพงครับวันที่2ตุลาคมผมขออนุญาตข้ามนะครับข้ามไปเรื่องที่เป็นประเด็นตั้งแต่เมื่อวานนี้คือการนำเงินของมูลนิธิ ไปลงทุนในกองทุนต่างๆวัดนาป่าพงเขาชี้แจงว่า ข้อกล่าวหาดังกล่าวไม่เป็นความจริงเพราะในความเป็นจริงแล้วพระอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่ได้มีเจตนาที่จะให้มูลนิธิสามารถนำเงินประเดิมมาใช้เพื่อซื้อหน่วยลงทุนในกองทุนต่างๆตั้งแต่ต้น แต่ในขณะที่มีการก่อตั้งมูลนิธินั้นสีกาเยอรมันพร้อมด้วยนายโรเบิร์ตได้แนะนำให้มูลนิธิสามารถนำเงินประเดิมมาหาดอกผลโดยการซื้อหน่วยลงทุนที่ไม่มีลักษณะเป็นการเก็งกำไรได้โดยมีคลิปวิดีโอหลักฐานการสนทนาระหว่างสีกาเยอรมันพร้อมกับนายโรเบิร์ตและเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลบาวาเรียเป็นเครื่องยืนยัน และต่อมาโรเบิร์ตได้ดำเนินการซื้อหน่วยลงทุนในกองทุนต่างๆจำนวน4ครั้ง ในขณะนั้นโรเบิร์ตมีตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการชุดหนึ่งของมูลนิธิ ไม่ได้เป็นเพียงล่ามภาษาเยอรมันเท่านั้นดังนั้นการซื้อหน่วยลงทุนจึงไม่ได้เป็นการดำเนินของพระอาจารย์คึกฤทธิ์หรือได้รับความยินยอมจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์แต่ประการใด ต่อมาพระอาจารย์ดำเนินคดีกับโรเบิร์ตและสีกาเยอรมันเป็นคดียักยอกทรัพย์ทั้งแพ่งและอาญาต่อศาลเยอรมนี คือวัดชี้แจงว่า พระอาจารย์ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นนะเป็นคำแนะนำของโรเบิร์ตโรเบิร์ตนี่คือที่ปรึกษา คือเหมือนเป็นล่ามตามที่คุณสีกายุเนี่ยให้ข้อมูลเป็นล่ามชาวเยอรมันแล้วก็ให้คำปรึกษากับพระคึกฤทธิ์ แต่พระคึกฤทธิ์บอกว่าไม่รู้เรื่องเลยการดำเนินการนี้เป็นไปตามคำแนะนำของสีกายุและนายโรเบิร์ตที่บอกว่าต้องเอาเงินไปให้มันออกดอกออกผล อะไรประมาณนี้หรือเปล่า นี่อันนี้คือสิ่งที่เขาชี้แจงนะครับแล้วก็มีเรื่องการ เบิกมีพระคึกฤทธิ์เนี่ยมีอำนาจเบิกถอนเงินในบัญชีของบัญชีธนาคารของมูลนิธิแต่เพียงผู้เดียวจึงไม่สามารถนำเงินไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตนได้ นี่อันนี้คือสิ่งที่เขาชี้แจงเขาบอกว่า พระคึกฤทธิ์เนี่ยแม้ว่ามีอำนาจในการเบิกถอนเงินได้ตามเงื่อนไขของธนาคารแต่ในความเป็นจริงการเข้าใช้ระบบเบิกถอนเงินผ่านทางออนไลน์จำเป็นต้องมีความรู้ในภาษาเยอรมันเมื่อพระคึกฤทธิ์ไม่สามารถเข้าใจภาษาเยอรมันได้จึงไม่สามารถดำเนินการด้วยตนเองได้ประการสำคัญมูลนิธิเป็นองค์การกุศลที่ไม่แสวงกำไร จึงต้องปฏิบัติตามข้อบังคับของมูลนิธิโดยเคร่งครัดและได้รับการตรวจสอบทางบัญชีและภาษีอากรอย่างเข้มงวดด้วย นี่ครับอันนี้เป็นประเด็นหลักๆนะลองอ่านประเด็นอื่นดูได้ที่วัดเขามีการชี้แจง นี่นะครับก็ ย้ำว่าทุกอย่างเนี่ยต้องให้ตำรวจดำเนินการผิดถูกไปว่ากันเองนะต่างคนก็ต่างมีข้อมูลมายืนยันกัน เดี๋ยวต้องติดตามต่ออาทิตย์หน้าเนี่ยคงจะมีความคืบหน้าสุดท้ายนะครับมีข้อมูลน่าสนใจมาประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบกันเผื่อใครสนใจนะโดยเฉพาะชาวสมุทรปราการ คืองานประเพณีรับบัวครับคุณผู้ชมประเพณีรับบัวเขาบอกว่าหนึ่งเดียวในโลกนะประจำปี 2568 สายน้ำแห่งศรัทธาหลั่งไหลน้อมใจสักการะหลวงพ่อโตมหัศจรรย์รับบัวหนึ่งเดียวในโลก วันที่ 3-6 ตุลาคมครับ 2568 บริเวณที่ว่าการอำเภอบางพลีและวัดบางพลีใหญ่พระอารามหลวงขบวนแห่เรือเนี่ยใครอยากชมขบวนแห่เรือหลวงพ่อโตทางน้ำและประเพณีรับบัวเนี่ยวันที่ 6 ตุลาคม เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปครับเขาจะมีขบวนแห่เป็นประเพณีโยนบัวหรือประเพณีรับบัวแหละซึ่งชาวบางพลีเนี่ยเขาจัดกันมาอย่างต่อเนื่องในทุกๆปีและเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ตระการตาเป็นประเพณีที่สืบสานมาอย่างยาวนานนะครับและที่สำคัญเนี่ยผมเห็นในโซเชียลอยู่เหมือนมีงานของกินเนี่ย เพียบเลยในตอนกลางคืนนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่เรียกได้ว่าเป็นประเพณีที่น่าสนใจเผื่อใครอยากจะไปร่วมสืบสานประเพณีหรือเห็นวัฒนธรรมที่ดีงามที่ชาวบางพลีเนี่ยเขาปฏิบัติสืบต่อกันมานะครับก็ลองไปเที่ยวแล้วก็ไปเยี่ยมชมงานได้ครับ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยnewsของเราได้ในทุกช่องทางครับ